สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเรามารวบรวมละครใหม่ของช่อง 3 ที่เปิดโผละครมาใหม่ในครึ่งปีแรก ปี 2567 ไม่ว่าจะเป็นละครแนวกีฬา โรแมนติกดราม่า คอมเมดี้ มีครบทุกรส จะมีเรื่องไหนบ้าง ไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ การกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของคู่จิ้นจิรานี ในละครเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง ละครพีเรียดฟอร์มดี นำโดยเจมส์จิรายุ เบลล่ารานี ร่วมด้วยไอซ์ภานุวัฒน์ แบมสลาลี แพรพิชชาภา แพทณปภา และบอลกำมัน สิ้นแสงตะวัน ผลงานที่รวมตัวนักแสดงรุ่นใหม่ของช่อง นำโดยเก้านพเก้า จีน่ายีนา อูกิติพล น้ำฟ้าธัญญาพัฒน์ และเดนิสเจลินชา นับแปด ละครแนวกีฬา ตีแผ่วงการมวยไทย โดยเล่าเรื่องราวระหว่างความรักและนักมวย ที่ใฝ่ฝันอยากเป็นแชมป์และเจ้าของค่ายสาวสวย นำโดยพลณวัฒน์ น้ำตาลพิจักขณา และพระเอกน้องใหม่ อ๋องสิทธาน ดวงใจเจ้าเอ๋ย เรื่องราวของหญิงโชคร้ายในทุกเรื่อง ตั้งแต่อกหัก โดนไล่ออกจากงาน ตั้งแต่ยังไม่ฝึกงาน เคราะห์ซ้ำกรรมซัด โดนพี่ชายเพียงหนึ่งเดียว จับโยนมาอยู่ในบ้านที่มีชายหนุ่มทั้งสี่ที่มีนิสัยต่างกันสุดขั้ว สุดท้ายความรักจึงก่อตัวขึ้น นำโดย มิ้นท์ ลัลวี ร่วมด้วยพระเอก กระทิงขุนณรงค์ ไอซ์ภานุวัฒน์ มาสุ และจูเนียร์กาจบัณฑิต ดอกไม้มาเฟีย ละครโรแมนติกแอคชั่นดราม่า เรื่องราวของธุรกิจดอกไม้ที่สามารถรักษาได้สารพัดโรค และเป็นที่ต้องการของหลายๆตระกูลที่มาแย่งชิงกัน ทำให้เกิดศึกระหว่างสองตระกูลธุรกิจดอกไม้ การพบกันอีกครั้งของเทศไมรอนและอุ้มอิสยา หลังจากที่ร่วมงานกันในละครชุดดวงใจเทวพรหมตอนใจพิสุทธิ์ ถือว่าคู่นี้ได้ร่วมงานกันเร็วมากๆเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับละครใหม่ของช่อง 3 ที่เปิดโผมาในครึ่งปีแรก ปี 2567 น่าดูทุกเรื่องเลยใช่ไหมครับ หากช่อง 3 เปิดโผละครใหม่มาเพิ่ม เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในคลิปต่อๆไปนะครับ ทุกคนรอดูเรื่องไหนก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นมาบอกเราด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อมูลที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ